เต็มมืออยู่
ไปไป บัดนี้ยายสิพาไปเก็บเห็ด เห็ดใหญ่ สิพาไปเก็บนี่ ข้อยเห็นแล้ว โอ้ ขาบักยาวๆ เออ โอ้โห ผู้หลายขนาดเลย มาเร็วๆ ยาย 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 เก็บเอานี่ เจอแล้ว เจอดงเห็ดแล้วนี่ ป๊า โอ้ ดงเห็ด ดงเห็ด เพิ่นน่ะยาย มีแต่ขายาวๆ ใหญ่ๆ เจ้า ว่าถึกดงเห็ดแล้ว เจอดงเห็ดแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ เห็ดคักๆ
เห็ดละโงก เห็ดละโงก
<laughs> โอ้ย ดอกน้อยๆ ก็มี ดอกตุ่มๆ ก็มีนี่ ตุ่มๆ ตุ่มๆ <laughs> นี่นี่ยาย เห็ดน้อยๆ นี่ ดอกน้อยๆ เก็บเอา เก็บเอา
ดอกน้อยให้สองสามดอกนี่นะ ดอกเดียวกินกับบ่หมด เอาอยากมาเด้อ มาเอาเห็ดสามสี่ดอกห้าดอกนี่ เอาไปผัด มันมีดอกน้อยดอกน้อย
ยืนงงในดงเห็ดแล้วบัดนี้